เคล็ดวิชา นะกินไม่รู้สิ้น หลวงพ่อบุญยัง อาจาโร สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน พบกันอีกครั้งกับเคล็ดวิชา วันนี้ขอนำเสนอยันต์นะกินไม่รู้สิ้น เป็นยันต์โบราณมีอิทธิคุณทางด้านส่งผลให้ผู้บูชา ไม่อดไม่อยากทำมาหากินคล่องที่สุด เข้าหาเจ้านายค้าขายเจรจาธุรกิจ หาเงินคล่องไม่ฝืดเคือง ไม่อดไม่อยาก ในวิดีโอนี้จะกล่าวถึงประวัติของหลวงพ่อบุญยังอาจาโร โดยย่อ วิธีการลงยันต์และคาถาปลุกเสก หลวงพ่อบุญยังเกิดเมื่อวันที่ 1 กรกฎาคม พุทธศักราช 2467 ที่ตำบลม่วงหมู่ อำเภอเมือง จังหวัดสิงห์บุรี โยมบิดามารดาของท่านชื่อว่าเล็กและนางแจ๋วเดชขจร เมื่อท่านอายุได้ 17 ปี ท่านได้บรรพชาเป็นสามเณร และได้เล่าเรียนพระปริยัติธรรม จนสามารถสอบได้นักธรรมชั้นเอก และสอบได้เปรียญธรรม 3 ประโยค เมื่ออายุได้ 21 ปี ท่านได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุ เมื่อศึกษาพระธรรมคำสั่งสอนทางพระพุทธศาสนาเป็นที่เข้าใจดีแล้ว หลวงพ่อบุญยังจึงคิดที่จะปฏิบัติธรรมให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป ท่านจึงได้เดินออกเดินธุดงค์ปฏิบัติธรรม พร้อมกับการได้มีโอกาสเล่าเรียนวิทยาคม อาจารย์ท่านแรกที่หลวงพ่อท่านได้ไปฝากตัวเป็นศิษย์ก็คือ หลวงพ่อเดิม ซึ่งเมื่อท่านได้ไปศึกษาข้อวัตรปฏิบัติในการบำเพ็ญจิตภาวนาและคาถาอาคมจากหลวงพ่อเดิมนั้น หลวงพ่อบุญยังท่านได้พบกับหลวงพ่อคูณ หลวงพ่อจรัญ ซึ่งมาฝากตัวเป็นศิษย์เรียนวิทยาคมและกรรมฐานกับหลวงพ่อเดิมด้วย เมื่อท่านได้เล่าเรียนสรรพวิชาคาถาต่างๆ จากหลวงพ่อเดิม จนเป็นที่พอสมควรแล้ว หลวงพ่อบุญยังจึงได้กราบลาหลวงพ่อเดิม เพื่อไปศึกษาวิทยาคม กับหลวงพ่อพรหมวัดช่องแค และได้เรียนจิตตกรรมฐาน และสรรพวิชาต่างๆจากหลวงพ่อพรหม ในการต่อมา หลวงพ่อบุญยังได้ออกธุดงค์ ตามป่าเขาลำเนาไพรที่จังหวัดลพบุรี ท่านจึงได้มีโอกาสไปฝากตัวเป็นศิษย์ กับหลวงพ่อกบวัดเขาสาลิกา หลวงพ่อบุญยังท่านจาริกธุดงค์ ไปในที่ต่างๆมากมาย และได้สร้าง ถาวรวัตถุความเจริญรุ่งเรืองแก่วัดวาอาราม ที่ท่านได้ไปพักจำพรรษาในที่ต่างๆ เมื่อสังขารร่างกายของหลวงพ่อชราภาพ ท่านจึงได้มาจำพรรษาอยู่ที่วัดนิลาวันประชารามในปัจจุบัน ลำดับต่อไปจะสาธิตวิธีการลงยันต์
ปัทมังปิณฑุกังชาตัง ทุติยังทันทเมวะจะ ตติยังเอทกันเจวะ จตุถัง อังกุ สัมภวัง ปัญจมังศิลสังชาตัง อุณาโลมา ปะนะเทวา อะ สัง วิ สุ โล ปุ สะ ภุ ภะ สัตถุโนพุทโธ
คาถาที่ใช้ในการปลุกเสกคือ มหาลาโภ ภวันตุเม เมตตาลาโภ นะโสมิยะโสทายะ ให้ปลุกเสกเป็นจำนวน108 จบ ท้ายที่สุดนี้ขอบุญบารมีของ หลวงพ่อบุญยังอาจาโรจงอำนวยอวยพรให้ทุกท่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองเทอญพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีครับ Jarn Watwa